และตอนนี้น้องหนิงก็ยืนอยู่ที่วัดน้ำตกธรรมรสอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากนะคะ อันนี้ลูก น้องหนิงยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เด็ดของอำเภอวังจันทร์คือที่นี่เลยค่ะ ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ มากบางลูกนี่คือนี่อ่ะอันนี้แขนหนูอ่ะหนูว่าหนูใหญ่แล้วนะอ่ะ
ภาพนี้จะเป็นภาพที่ทดสอบข้อเข่านะคะ
เอ้ยงั้นไม่ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนิง ปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหน รายการที่จะพาทุกท่านไปชมความงามของธรรมชาติพร้อมกับเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตท้องถิ่นทั่วไทยยังไงล่ะคะ และตอนนี้น้องหนิงก็ยืนอยู่ที่วัดน้ำตกธรรมรสอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ วัดน้ำตกธรรมรสตั้งอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ภายในบริเวณวัดร่มรื่นด้วยบรรยากาศของป่า และเต็มไปด้วยรูปปั้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะบูชาค่ะ และด้านหลังของน้องหนิงนะคะ ก็คือน้ำตกธรรมรสนะคะ ที่อยู่ภายในบริเวณวัดนะจ๊ะบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากนะคะ อันนี้ลูก เรียกได้ว่ามาที่เดียวเนี่ยได้ทั้งการไหว้พระและพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ ยังไงลองแวะมาดูกันได้นะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ น้องหนิงยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เด็ดของอำเภอวังจันทร์แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ สถานที่ที่เราจะไปกันต่อนั้นเป็นที่ที่ใหญ่มาก ใหญ่ถึง 351 ไร่ คือที่นี่เลยค่ะ ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ เป็นพื้นที่รวบรวมพันไม้หลากชนิดของประเทศไทยในหลายรูปแบบ ทั้งป่าธรรมชาติ ไม้เศรษฐกิจ ไม้ผลธรรมชาติ หรือพืชอาหารธรรมชาติ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ พร้อมกับการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความสวยงาม และบรรยากาศที่สุดร่มรื่นอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่
ปุ๋ยค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่นำชมในศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะ
พอน้องหนิงเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยน้องหนิงสังเกตเห็นว่าเสาแต่ละต้นเนี่ยมีความแตกต่างก็คือเอียงมั่งตรงมั่งเอ็นมั่ง
ค่ะ คืออาคารนี้เรามีชื่อว่าอาคารบ้านต้นไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยทำเป็นอาคารที่เปรียบเสมือนต้นไม้หนึ่งต้นเลยเสาก็เลยมีการเอนเอียงตามลักษณะลำต้นของต้นไม้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
และทางด้านบนล่ะคะ
ด้านบนก็จะเป็นห้องนิทรรศการนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านบนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ด้านในศูนย์การเรียนรู้ป่าวังจันทร์จะมีห้องนิทรรศการที่มอบความสนุกคู่สาระเกี่ยวกับการปลูกและฟื้นฟูป่า3ห้อง
ในส่วนของห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องที่ฉายวิดีทัศน์สั้นๆ เกี่ยวกับพื้นที่ในศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดระยองค่ะ
แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่ห้องที่2 จันพนา ซึ่งด้านในจะแบ่งเป็น7โซนค่ะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
อัน นี่เขาเรียกว่าห้องอะไรนะคะพี่ปุ๋ย
ห้องนี้จะเป็นห้องจันทนาค่ะ ก็เป็นห้องที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับป่าไม้เบื้องต้นนะคะตอนนี้เราก็เข้ามาในโซนของลำต้นของต้นไม้ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีการจำลองเป็นลำต้นของต้นไม้
อ๋อ
ซึ่งจะมีส่วนประกอบของเส้นรอบวงที่เราเอาไว้นับอายุของต้นไม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เส้นรอบวงก็คือเส้นโค้งๆด้านบน 1 เส้นนะคะ ก็เท่ากับ 1 ปีค่ะลองกลับไปนับเขียงที่บ้านก็ได้ค่ะ ว่ามีกี่เส้น เราก็จะสามารถรู้อายุคร่าวๆของต้นไม้นะคะส่วนทางด้านหลังนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของป่าไม้โลกค่ะ จะมีการแบ่งเป็น 3 เขตใหญ่ๆด้วยกัน จะมีป่าเขตหนาว
ค่ะ
ป่าเขตอุ่น แล้วก็ป่าเขตร้อนค่ะ
จ้ะ
ในส่วนของประเทศไทยนะคะ ก็จะอยู่ในโซนของป่าเขตร้อนค่ะ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีตัวปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดให้เกิดป่าแต่ละชนิดค่ะ ในส่วนของระดับความสูงจากน้ำทะเลนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของอุณหภูมิของแต่ละพื้นที่ค่ะตรงนี้ 2 จะเป็นปริมาณน้ำฝนที่ตกโดยเฉลี่ยต่อปี จะมีผลในเรื่องของความชุ่มชื้นในดินค่ะ อยู่ใกล้ทะเลฝนก็จะตกค่อนข้างมากนะคะ ก็จะทำให้ตัวที่3เนี่ยเกิดเป็นดินในลักษณะต่างๆขึ้นมาค่ะ อันนี้เชิญลองเล่นได้ค่ะ
ใช่เฉย ดีใจ รู้แล้ว ฝนคือปัจจัยหลักเลยถูกต้องไหมคะ อันเนี้ย
น้องหนิงคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่จบนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
<laughs> โอ้ย
ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผืนป่าภาคตะวันออกค่ะก็จะมีเขตรอยต่อด้วยกัน
ค่ะ
5 จังหวัด ตั้งแต่สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง แล้วก็จันทบุรีนะคะ
ระยองนี่ระยองฮิเล็กหรือฮิใหญ่คะ
ที่เล็กค่ะ
ฮิเล็กค่ะน่ารัก
ก็ด้วยความที่ป่าเนี่ยมีเขตรอยต่อค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะทำให้ลักษณะของพันไม้เนี่ยมีความหลากหลาย
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
น้องหนิงคะ ด้านนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อเราก็ปล่อยเพลินไปนู่นค่ะ
ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพก่อนและหลังของพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนพื้นที่เป็นพื้นที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยว
ค่ะ โล่งๆค่ะจ้ะ
เราก็มีการวางทฤษฎีทั้งหมด 3 ทฤษฎีด้วยกัน ที่เห็นเป็นเนินดินนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นทฤษฎีที่เรานำความรู้ของอาจารย์ชาวญี่ปุ่นมาประยุกต์ใช้ค่ะ
ค่ะ
เนินดินนี้นะคะก็คือการฟื้นฟูป่าธรรมชาติและมหัศจรรย์พันไม้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นทฤษฎีของการปลูกเป็นป่าคาร์บอนต้นแบบ อันนี้แต่ละทฤษฎีเขาจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันค่ะอย่างเนินดินตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นการให้แร่ธาตุกับต้นไม้เลยนะคะนำแร่ธาตุที่ต้นไม้ต้องการค่ะ
อื ม
มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วมาสร้างเป็นเนินดิน จะช่วยให้ต้นไม้โตไวกว่าปกติใช่ค่ะ
เจริญเติบโตเร็วมา
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการปลูกของเราเนี่ยเราจะปลูก
ว่าแล้ว
1 ตารางเมตร 4-5 ต้นเลยให้มันชิดกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะเกิดการแย่งอะไรกันคะ
แย่งอะไรแย่งอาหาร
อาหารมีแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าปรุงเล็บแสงแดดถูกต้องค่ะ
อ๋อแย่งแสง ต้นไม้แย่งแสงแดดหนูเนี่ยแย่งเงิน
<laughs> ค่ะและในโซนนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดนิทรรศการนะคะที่จะพูดถึงแปลงฟื้นฟูป่าทั่วประเทศค่ะอย่างแปลงด้านขวามือจะเป็นที่แม่วงค่ะเมื่อก่อนเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมแล้วเราเข้าไปช่วยดูแลและฟื้นฟูจนปัจจุบันเป็นประปาภูเขาให้กับชาวบ้านในพื้นืที่นะคะอย่างที่อำเภอปายนะคะ
ค่ะ อ มค่ะ จ้ะ
เราไปเจอต้นนางแพเสือโคร่งเขาออกดอกสวยงามเราก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มีการขยายพันธุ์ต้นนางแพเสือโคร่งเนี่ยให้เยอะขึ้นพอณปัจจุบันเนี่ยเขาก็สามารถเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ค่ะ
อืมจริงๆแล้วต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ยปลูกที่ไหนแบบถึงจะแบบขึ้นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะต้นนางแพเสือโคร่งนะคะก็คืออากาศจะต้องเย็นแล้วก็ชื้นค่ะอย่างทางภาคเหนือภาคอีสาน
อื ม อ๋อค่ะก่อนไปที่ต่อไปขออนุญาตเซลฟี่กับต้นนางพญาเสือโคร่งนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญตามสบายเลยค่ะ
โอเคค่ะได้
ค่ะน้องหนิงคะเราไปต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดถ่ายภาพ3มิตินะคะก็จะมีทั้งหมด3เฟรมด้วยกันค่ะที่น้องหนิงยืนอยู่นะคะก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
สะพานที่เราไว้ข้ามน้ำตกหรือข้ามเหวนะคะหรือจะเป็นช้างก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สร้าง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 อ้าว สร้าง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 น้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่า
แล้วอีกหนึ่งจุดนะคะถ้าเราสามารถทำได้เหมือนเลยเนี่ยจะแบบสวยมากค่ะก็คือจุดน้ำตกของเรานะคะเราก็จะมีก้อนหินที่ต่างขนาดกันนะคะอันนี้น้องหนิงนั่ง
ค่ะ ค่ะ
ก้อนนี้ไหมคะ
นั่งก้อนนี้
ภาพนี้จะเป็นภาพที่ทดสอบข้อเข่านะคะ
โอ้ยงั้นไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะอ๋อนี่ก็นั่งเนียนแล้วนะคะแต่ว่าพี่ขอท้าให้นั่งเป็นก้อนนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะ ก้อนนี้เหรอคะอ่ะอันนี้ก็แย่แล้วค่ะพี่ปุ๋ยแย่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ ย อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องสุดท้ายกันเลยนะคะในส่วนของอาคารนิทรรศการ
ไม่น่าไหวอะค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่พูดถึง ทฤษฎีนะคะที่ใช้ในการฟื้นฟูป่านะคะค่ะอันนี้ถ้าเกิดมองไปทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเห็นทฤษฎีของการปลูกป่าคาร์บอนต้นแบบค่ะเป็นการปลูกเลียนแบบป่าธรรมชาติส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเห็นเป็นการปลูกโดยการสร้างเนินดินค่ะต้นไม้ก็จะขึ้นแน่นกว่าฝั่งเมื่อกี้นี้
จ้ะ ค่ะ ก็คือที่พี่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ ค่ะก็เดี๋ยวเราจะลงไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้านล่างกันนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะแบบการสร้างเนินดินค่ะ
ค่ะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นทฤษฎีของการสร้างเนินดินนะคะเราก็จะได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ในการสร้างเนินดินซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเนินไม้มงคลค่ะก็จะรวบรวมพันไม้ที่มีทั้งชื่อมงคลความหมายมงคลและใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆอย่างต้นคูณค่ะ
ค่ะ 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 อาทิเช่น ต้นคูณ
ใช่ค่ะขวามือนะคะก็จะเป็นเนินไม้ในพุทธประวัติค่ะที่มีในหนังสือพุทธศาสนาของเรานะคะก็อย่างต้นนี้คือต้นตะเคียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้นตะเคียนนี่ตกน้ำมันไหมคะเนี่ย
เขาตกน้ำมันตรงที่ว่าเขาเป็นไม้ที่มีน้ำมันในตัวเองค่ะ
อ๋อ
เวลาต้นไม้ค่ะเขาเกิดตายเนี่ยเขาจะมีการคายน้ำแต่ถ้าไม้ชนิดไหนที่เขามีน้ำมันหรือน้ำยางในตัวเองเนี่ยเขาก็จะคายมาในรูปแบบของน้ำมันนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ส่วนอีกเนินหนึ่งก็จะเป็นเนินไม้ในวรรณคดีไทยนะคะ
ค่ะ
ตามบทกลอนต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม้ดอกพวกตระกูลพุทธอะค่ะ
ค่ะพุทธรักษา
แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ออกดอกนะคะ
อื ม แต่ดูมีความรู้ใช่ <laughs> เชิญค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะ
ด้านหลังของเรานี่คืออะไรนะคะ
ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแปลงผักสาธิตค่ะที่เราปลูกผักเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ผักให้กับชาวบ้านที่อยู่ในชมรมวังจันทร์รวมรักปลูกผักแบ่งปันนำไปต่อยอดค่ะ
ค่ะ โครงการนี้ค่ะคืออะไรนะคะพี่ปุ๋ย
โครงการนี้ก็จะเป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกตำบลป่ายุบใน 8 หมู่บ้านค่ะเขาก็มารวมกลุ่มกันขายผักอยู่ที่ปั๊มน้ำมันด้านหน้าค่ะชื่อผลิตภัณฑ์เขาก็คือผักวังจันทร์ค่ะ
งั้นพาไปชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นอุโมงค์ผักนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะพี่ปุ๋ยเดินเข้ามาแล้วน้องหนิงยังไม่เห็นมีเมล็ดเลยค่ะเห็นมีแต่ผล
ในส่วนของตัวเมล็ดอะค่ะถ้าถึงเวลาช่วงที่เราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นมาที่ฝักที่มันแห้งแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะต้องเลือก รูปทรงที่ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เก็บมาแล้วก็มาคัดแยกเมล็ดอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ก็คือต้องปล่อยให้เขาแห้งแบบนี้ไปก่อนถึงจะนำเมล็ดมาปลูกได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือให้เขาแก่จัดเลย
เรียกได้ว่าเป็นการปลูกโดยใช้วิธีธรรมชาติล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วในอุโมงค์เนี้ยค่ะคร่าวๆแล้วมีแบบลูกอะไรบ้าง
ค่ะก็จะมีเป็นบวบเหลี่ยมค่ะแล้วก็จะมีบวบหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟัก ฟักทองแล้วก็น้ำเต้า
อืมค่ะแต่ที่หนูเห็นนี่คือแต่ละผลนี่คือใหญ่มาก
ใช่
แล้วงงว่าก็ทำไมไม่ร่วงลงมา งงมากบางลูกนี่คือนี่อ่ะนี่แขนหนูอ่ะหนูว่าหนูใหญ่แล้วนะอ่ะ <laughs> ทางนี้ค่ะพี่ปุ๋ย บุคคลภายนอกก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะส่วนใหญ่แล้วผู้เยี่ยมชมก็จะเข้ามาถ่ายรูปในอุโมงค์ผัก
แล้วยังมีจุดอื่นที่อยากจะแนะนำให้น้องหนิงรู้อีกไหมคะ
ก็จะมีค่ะถ้าออกไปจากอุโมงค์ผักนะคะเราก็จะเห็นพื้นที่ในการฟื้นฟูป่านะคะ 4รูปแบบด้วยกันเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ปุ๋ยด้านหลังเราคืออะไรนะคะ
ข้างหลังก็จะเป็นรูปแบบของการฟื้นฟูป่าค่ะก็จะมีทั้งการฟื้นฟูป่าแบบป่าธรรมชาติป่าไม้โตเร็วป่าวนเกษตรที่จะมีในส่วนของแปลงนาด้วยนะคะหรือว่าป่าไม้ผลกินได้ค่ะ
และตรงนี้ก็คือ
ตรงนี้ก็จะเป็น พืชผักกินใบค่ะอย่างพวกคะน้านะคะผักบุ้งกวางตุ้ง
กิน ค่ะ ค่ะผักกินใบที่ปลูกนี่ก็คือไม่มีสารเคมีเช่นเดิม
ใช่ค่ะที่นี่เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ
ค่ะ พี่ปุ๋ยคะแล้วถ้าเกิดสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยค่ะสามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
ของเรานะคะก็จะมีหน้าเว็บไซต์นะคะ www.pttreforestation.com นะคะเข้าไปกดจองล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วันนะคะหรือทาง
ค่ะ
Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook เรามีเพจชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์หรือจะโทรติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะที่เบอร์ 098 นะคะ 283 1857 ค่ะ
เปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องหนิงต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆนะคะที่มอบความรู้ให้กับเราในวันนี้นะคะคราวหน้าสวยไปไหนจะพาไปไหนนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และ
ขอบคุณค่ะ
Subscribe ไว้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และนอกจากกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับป่าและความร่มรื่นแล้วที่นี่ยังเหมาะแก่สายโพสต์รูปสวยๆด้วยนะคะเพราะมีทิวทัศน์สุดว้าวให้เลือกถ่ายรูปกันจนเมื่อยแขนอีกด้วยล่ะค่ะ